บทที่สามสิบสี่ บุพเพสันนิวาส มองจากรูปร่างหน้าตาภายนอกภรรยาของนายวิโก้ก็เหมือนกับคนไทย เชื้อสายจีน ต่อเมื่อพูดด้วยนั่นแหละจึงรู้ว่าไม่ใช่ ทั้งนี้เพราะหล่อนพูดไทยไม่เป็น ท่านพระครูเย้าลูกศิษย์ว่า อ้าว นี่วิโก้มีแฟนเป็นคนไทยหรอกหรือ หน้าตาเหมือนสาวในตลาดสิงห์บุรีเลย หนุ่มต่างแดนหัวเราะเบาๆ ขณะที่ภรรยาทำหน้าเหลอด้วยไม่เข้าใจ ครั้นสามีแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังจึงยิ้มออก และตอบเป็นภาษาจีนกลาง โดยคิดว่าท่านพระครูคงเข้าใจ หากก็ผิดพลาดเพราะนอกจากท่านจะไม่เข้าใจแล้ว สามีของหล่อนก็ไม่เข้าใจเช่นกัน เขาพูดว่ายังไงนะวิโก้ อาจารย์ถามลูกศิษย์ ผมไม่ทราบครับ เพราะไม่เคยเรียนภาษาจีน หนุ่มใหญ่ตอบ และจึงถามภรรยาด้วยภาษาอังกฤษ หญิงสาวตอบด้วยภาษาเดียวกัน เพื่อให้สามีแปลให้ท่านพระครูฟัง เธอบอกว่าหลวงพ่อคิดว่าเธอเป็นคนสิงห์บุรีได้ครับ จะได้ฝากตัวเป็นลูกหลาน เธออยากมาเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อครับ ท่านพระครูรู้สึกพอใจในไหวพริบของศิษย์สะใภ้ แล้วการสนทนาก็เริ่มขึ้น โดยมีนายวิโก้เป็นล่าม หนูอยู่ถึงประเทศฟิลิปปินส์แล้ว ทำไมถึงมาเจอกับวิโก้ได้ล่ะ วิโก้เขาอยู่ประเทศนอร์เวย์ไม่ใช่หรือ เราพบกันที่มหาวิทยาลัย โคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์กค่ะ หนูไปสอนภาษาจีนที่นั่น ส่วนคุณวิโก้เขาไปสอนภาษาไทย และหนูคิดมาก่อนไหมว่าจะได้พบเนื้อคู่ในต่างแดน ถามยิ้มยิ้ม ไม่เคยคิดค่ะ หนูเป็นลูกกำพร้า แล้วก็พิการมาแต่กำเนิด หนูเป็นโรคโปลิโอที่ขาค่ะ ไม่คิดว่าจะมีใครมารักคนพิการ แถมยังเป็นกำพร้า ตอบเสียงเศร้า แต่วิโก้เขารู้ล่วงหน้านะ ว่าหนูเป็นเนื้อคู่ของเขา จริงไหมวิโก้ คนถูกถามยิ้มน้อยๆ ก่อนตอบว่า จริงครับ เพราะอย่างนี้แหละค่ะ ที่ทำให้หนูอยากมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หนูนับถือคริสต์ จะปฏิบัติได้ไหมคะ ได้สิหนู จะเป็นคริสต์หรือว่าอิสลามก็ปฏิบัติได้ทั้งนั้น ธรรมะเป็นของกลาง ที่มีอยู่ในธรรมชาติ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ พระพุทธองค์ทรงค้นพบธรรมะ แล้วก็นำมาสั่งสอนแก่ชาวโลก โดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะหรือว่าศาสนา ถ้าเช่นนั้นหนูขอเริ่มวันนี้เลยนะคะ คิมมีคนช่วยเลี้ยงแล้ว เด็กฝาแฝดเขาจะช่วยค่ะ หล่อนหมายถึงบุตรชายวัยสองเดือน เจ้าแดงกับเจ้าขาวน่ะหรือ คงชอบใจละสิมีตุ๊กตาฝรั่งมาให้เล่นถึงที่วัด ค่ะ เล่นกันเพลินเลย หนูจะได้มีเวลาปฏิบัติ ส่วนคุณวิกโก้เขาก็จะมาหาข้อมูลทำวิจัย เรื่องการระลึกชาติ โชคดีที่มาพบด็อกเตอร์กฤษ รู้สึกว่าเราสองคนโชคดีเหลือเกินค่ะ เดี๋ยว จะมีเรื่องของแม่สะอิ่งอีกคนหนึ่ง หลวงพ่อให้ชื่อว่า หญิงสองร่าง นางสองชาติ และจะพาไปหาข้อมูลที่อำเภอท่าตะโก หลวงพ่อเคยไปมาแล้ว เดินตัดทุ่งไปเป็นวันเลย หนูคงไม่ต้องไปอยู่กับลูกที่นี่แหละ ให้วิโก้ไปกับหลวงพ่อสองคน ค่ะ หนูจะปฏิบัติอยู่ทางนี้ มีอะไรไม่เข้าใจก็จะถามแม่ชี โดยให้ด็อกเตอร์กฤษช่วยเป็นล่ามให้ ดีแล้วล่ะหนู ประเดี๋ยวขึ้นกรรมฐานเสร็จก็ไปปฏิบัติรวมกับคนอื่นๆบนศาลานะ ให้แม่ชีสอนเดินจงกรม ตอนนี้ด็อกเตอร์กฤษก็ปฏิบัติอยู่ที่ศาลาโน่น หลวงพ่อกำลังจะไปที่นั่นเหมือนกัน แล้ววิโก้ล่ะ จะไปปฏิบัติที่ศาลาไหม ประโยคสุดท้ายท่านถามคนทำหน้าที่เป็นล่าม ผมจะไปเข้าปฏิบัติในโบสถ์ครับ สมัยบวชอยู่ที่เนี่ย ผมปฏิบัติในโบสถ์ทุกวัน แต่ตอนนี้โบสถ์หลังเก่าไม่มีแล้วนะครับ เป็นหลังใหม่แล้ว ทำไมหลวงพ่อรื้อเสียล่ะครับ ไม่รื้อได้ยังไง ก็เขาพังลงมา หลวงพ่อก็เลยต้องสร้างใหม่ ดีนะ ที่ไม่พังตอนวิโก้เข้าไปปฏิบัติในนั้น นึกแล้วยังเสียวแทน เป็นโบสถ์เก่าแก่มาก สร้างแต่แต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ล่ะครับ ผมไม่ทราบเป็นยังไง รู้สึกผูกพันกับโบสถ์หลังเก่ามากราวกับว่าเคยมีอะไรเกี่ยวข้องกันมา คำพูดของหนุ่มต่างแดนทำให้ท่านพระครูนึกถึงและก็เอะใจ จึงจ้องหน้าเขาพร้อมกำหนด เห็นหนอในใจ พลันก็รู้ว่า ฝรั่งชาติฮอลันดา ที่ทูลขอพระราชทานพระพุทธรูปนาคปรกจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อนำไปประดิษฐานไว้ในโบสถ์นั้น บัดนี้ก็คือนายวิโก้ บรุน ที่นั่งอยู่เบื้องหน้าท่านนี่เอง เรื่องของกรรมช่างน่าอัศจรรย์นัก บุรุษนี้เคยสร้างกรรมดีไว้กับพระพุทธศาสนา เขาจึงมาพบของดีณที่แห่งนี้ ตอนรื้อโบสถ์หลวงพ่อได้พบอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะหลักฐานที่แสดงว่า โบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยพ่อค้าสองคนที่มาจากเมืองจีน ชื่อกิมเหลียงกับกิมจือ เขามีเพื่อนเป็นฝรั่งชาติฮอลันดา ซึ่งมาทำการค้าขายกับสมเด็จพระนารายณ์ เมื่อเขาสร้างโบสถ์เสร็จ ก็อยากจะได้พระพุทธรูปนาคปรก มาประดิษฐานไว้ในโบสถ์ จึงขอให้เพื่อนที่เป็นฝรั่งชาวฮอลันดาไปทูลขอพระราชทานจากสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งพระองค์ก็ได้พระราชทานมาสององค์ ขณะที่ท่านพระครูเล่า นายวิโก้นั่งฟังด้วยอาการสงบ เขาเคยเห็นพระพุทธรูปสององค์นั้น และเกิดอาการปีติอย่างประหลาดทุกครั้งที่กราบ วันนี้เขาจะต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ว่า ด้วยเหตุผลกลใดจึงเป็นเช่นนั้น ให้กรรมฐานภรรยานายวิโก้แล้วท่านพระครูก็เดินนำล่องสามีภรรยาไปยังศาลา นายวิโก้ส่งภรรยาและทักทายญาติโยมที่เคยรู้จัก จากนั้นจึงปลีกตัวไปปฏิบัติแต่เพียงลำพังในโบสถ์ กราบพระประธานในโบสถ์และจึงกราบพระพุทธรูปนาคปลกสององค์นั้น และเกิดปีติอย่างประหลาดเหมือนเช่นทุกครั้ง เขาตั้งใจจะปฏิบัติสองชั่วโมง โดยเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง นั่งภาวนาอีกหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็จะแผ่เมตตาให้ตัวเอง ให้สรรพสัตว์และอุทิศส่วนกุศลตามลำดับ ชายหนุ่มเริ่มต้น ด้วยการเดินจงกรมอย่างตั้งอกตั้งใจ กระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงจึงกำหนดนั่ง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมทำให้สมาธิตั้งมั่นได้เร็ว เพียงสิบห้านาทีให้หลัง จิตของบุรุษต่างแดนก็ตั้งมั่น เป็นเอกคตารมณ์ สงบซึ้งเป็นฌานจิต ถอนจิตออกจากองค์ฌานแล้วอาศัยภาวะแห่งความสงบนั้นพิจารณาหาเหตุผลตามที่ตนสงสัย พลันภาพเหตุการณ์ในอดีตชาติก็มาปรากฏในมโนทวาร เขานั่งดู ภาพยนตร์แห่งภพชาติที่ตัวเขาเป็นผู้แสดงตั้งแต่ต้นจนจบ ความรู้สึกหลายๆอย่างประดังกันเข้ามา ทั้งปีติ ในบุญกุศลที่ตนสร้าง ทั้งสังเวชใจในการที่ต้องมาเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาครอยู่แสนนาน กว่าจะได้มาพบของดีในเมืองไทย เวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว และภาพยนตร์แห่งภพชาติก็จบลงโดยผู้แสดงล่วงรู้ว่าเขาจะต้องแสดงต่อไปอีกไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วมันจะจบอย่างสมบูรณ์ หากไม่ได้มาเมืองไทยเขาคงไม่ได้พบของดีที่ว่านี้ ชายหนุ่มตั้งจิตแผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์ และจึงอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับสุดท้ายไม่ลืมที่จะอุทิศให้กับแม่กิมเหลียง และกิมจือผู้เป็นสหายเมื่อชาติก่อน ซึ่งบัดนี้ทั้งสองกำลังเสวยสุข อยู่ในเทวโลกด้วยกุศลที่เคยสร้างโบสถ์ไว้ให้กับพระศาสนา ท่านพระครูเดินกลับมาที่กุฏิด้วยรู้ว่านายวิโก้ต้องมารายงานในสิ่งที่เขารู้ หนุ่มต่างแดนเดินจากโบสถ์ไปยังศาลาครั้นไม่พบผู้เป็นอาจารย์จึงเดินไปที่กุฏิ เห็นท่านอยู่ที่อาสนะจึงตรงเข้าไปกราบน้ำตาแห่งปีติไหลรินลงอาบแก้ม หลวงพ่อครับ ผมคือฝรั่งชาติฮอลันดาคนนั้น หลวงพ่อรู้แล้ว แต่ที่ไม่บอกเพราะต้องการให้วิโก้รู้ด้วยตนเอง จะได้ซึ้งใจ ครับผมซึ้งใจเหลือเกิน ขณะเดียวกันก็สลดใจด้วยที่ชาตินั้น ผมมาเมืองไทยก็เพื่อจะชักชวนสมเด็จพระนารายณ์ให้เข้ารีต ซึ่งโชคดีเหลือเกินที่ทำให้สำเร็จ การที่ผมได้มาเป็นพุทธในชาตินี้เพราะกรรมดีที่ได้กระทำไว้กับพระพุทธศาสนา น่าอัศจรรย์เหลือเกิน เรื่องของกรรม นี่สลับซับซ้อนจังเลยนะครับ เขาควักผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตา จนมันแห้งเหือดหายไป ถูกแล้วบุคคลที่จะเข้าใจเรื่องกรรมนี้อย่างถ่องแท้ ก็มีแต่พระพุทธองค์เท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทรงจัดกรรมเข้าไว้ในอจินไตย หมายถึงเรื่องที่บุคคลไม่ควรคิด ครับ เพราะถ้าบุคคลคิดจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้า เดือดร้อน ชายหนุ่มกล่าวอ้างข้อความในคัมภีร์ที่ได้ศึกษามาก่อนบวช ทีนี้วิโก้มาเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องมาแต่งงานกับภรรยาคนนี้ ทำไมถึงไม่แต่งงานกับนางสาวราตรี เข้าใจแล้วครับ เพราะลิลลี่กับผมเคยเกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้จึงต้องมาพบกันอีกและอาจเป็นชาติสุดท้ายที่เราจะได้พบกัน ชาติต่อไป ผมไม่ขอมีครอบครัว จะขอประพฤติพรหมจรรย์ทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้าถึงความหลุดพ้น ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่เกินเจ็ดชาติ ชายหนุ่มตั้งปณิธานแน่วแน่ ดีแล้วที่คิดอย่างนี้ และหลวงพ่อก็มั่นใจว่าวิโก้สามารถทำได้อย่างที่คิด เพราะวิโก้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ครับ เพราะผมได้มาพบกัลยาณมิตร เช่นหลวงพ่อ หากหลวงพ่อไม่เมตตา ไหนเลยผมจะได้เป็นดังเช่นที่เป็นอยู่ ชายหนุ่มพูดอย่างสำนึก ในพระคุณของผู้ที่เป็นอุปัชฌายาจารย์ เพราะบารมีที่วิโก้สั่งสมมานั่นต่างหาก เรื่องของกรรม ใครทำใครได้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว แต่บารมีเป็นเรื่องของกรรมดีเท่านั้น และไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่ายๆ วิโก้โชคดีที่มาได้ของดีในเมืองไทย คนไทยที่เขาอยู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เกิด ก็ยังมีอีกมาก ที่ไม่รู้จักของดี เพราะเขาไม่ได้สั่งสมบารมีมา คนอย่างวิโก้ ใช่จะหาได้ง่ายๆหรอกนะ หนึ่งในล้านก็ว่าได้ ท่านพระครูพูดอย่างชื่นชมหลวงพ่อครับ แล้วลิลลี่ภรรยาผม เขาจะได้ของดีอย่างที่ผมได้หรือเปล่าครับ ชายหนุ่มยังห่วงภรรยา ตอนนี้เขาก็ได้มาพบของดีแล้ว ส่วนจะได้อย่างวิโก้หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของเขาในชาตินี้ และบารมีที่เคยสั่งสมมาแต่ปางก่อน เรื่องอย่างนี้หลวงพ่อตอบไม่ได้มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงตอบได้ เพราะทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ ทรงเห็นกรรมของสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่เป็นมาแล้วในอดีต และจะเป็นต่อไปในอนาคต ดังที่ตรัสไว้ กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีถึงสี่อสงไขย กำไรแสนกัปจึงมีพระญาณอย่างรู้กรรมของสัตว์โลกทั้งหลาย แล้วการสนทนาก็ถูกขัดจังหวะ ด้วยเด็กหนุ่มรูปร่างผอมเกร็ง เนื้อตัวสกปรก ผมเผ้ายาวรุงรัง เสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดวิ่น ดูจากสารรูปภายนอก ทำให้คิดว่าเขาคือขอทาน เขานั่งลงกราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วจึงเอ่ยวาจาท่านคือพระเจริญบุตรชายของทิดพองใช่ไหมครับ ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจที่เขาเรียกโยมพ่อของท่านว่าทิด หนูมีธุระอะไรกับอาตมาหรือมาจากไหนล่ะ ผมมาจากอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ บ้านอยู่ที่นั่นหรือ ครับ ผมเกิดที่นั่น ที่ผมมาพบท่านก็เพื่อจะเล่าอะไรบางอย่างให้ท่านฟัง ถ้าท่านไม่เชื่อ จะไปถามโยมพ่อของท่านดูก็ได้ ท่านฟังผมเล่าให้จบก่อนนะครับ ตกลง หนูเล่าไปได้เลยอาตมากำลังฟังอยู่ เมื่อได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าของกุฏิ เด็กหนุ่มจึงเล่าว่า ผมคือนายบุญช่วยเพื่อนทิดพองเมื่อชาติที่แล้ว และได้ตายไปเมื่อสิบห้าปีก่อน เศรษฐีบุญช่วยที่บ้านอยู่อ่างทองใช่ไหม ท่านพระครูจำเรื่องราวของนายบุญช่วยได้ ที่นางจำแลงพี่สาวของเขาแอบไปตั้งฉายาให้ว่าเศรษฐีขี้เหนียว ถูกแล้วครับ ไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ที่เศรษฐีจะไปเกิดเป็นยาจก ทั้งนี้เพราะผมไม่เชื่อเรื่องบุญทาน ตอนมีชีวิตอยู่ผมไม่เคยทำบุญทำทานเลย นอกจากนี้ผมยังสอนลูกๆ ไว้ว่าถ้าขอทานมา ในบ้านให้ไล่ออกไป ถ้าไม่ยอมออก ให้ใช้ไม้ตี ท่านพระครูเชื่อว่าเด็กหนุ่มผู้นี้คือนายบุญช่วย กลับชาติมาเกิดจริง จึงพูดกับลูกศิษย์ว่า วิโก้ได้ข้อมูลเพิ่มอีกแล้ว ฟังให้ดีนะ แล้วก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วย ครับ ผมจะขออนุญาตไปนำเทปบันทึกเสียงมาอัดไว้นะครับ เดี๋ยวหนูค่อยเล่าต่อนะ ขอน้าไปเอาเทปมาก่อน เขาบอกเด็กหนุ่มแล้วจึงลุกออกไปยังกุฏิที่พัก ประเดี๋ยวหนึ่งก็ถือเครื่องบันทึกเสียงเข้ามา เอาละหนูเล่าต่อไปได้แล้ว ท่านพระครูบอกเพื่อนในอดีตของบิดา ครับ ผมสอนลูกไว้อย่างนั้น และลูกก็เชื่อผมทุกคน พอขอทานเข้ามาในบ้านก็กรูกันเข้าไปไล่ ใครไม่ยอมไปใช้ไม้ตีจนพวกเขาทนไม่ไหว ต้องพากันออกไป ผมไม่นึกไม่ฝันว่ากรรมนั้นจะกลับมาสนองผมในชาตินี้ ไม่นึกเลยจริงๆ เกิดอะไรขึ้นหรือ และหนูระลึกชาติได้ตอนไหน ตอนผมเข้าไปในบ้านแล้วถูกพวกลูกๆไล่ตี คือหลังจากผมตายไปก็ไปเกิดเป็นลูกขอทาน ที่อำเภอห้วยแถลง ตอนนั้นผมยังระลึกชาติไม่ได้ พ่อแม่ผมก็หอบหิ้วผมไปขอทานตามที่ต่างๆ ผมก็เลยกลายเป็นขอทานมาตั้งแต่เกิด พออายุได้เจ็ดแปดขวบ พ่อแม่ก็จะให้แยกไปหาขอทานเลี้ยงตัวเอง และผมก็ไม่ได้เจอกับพ่อแม่อีก ผมก็เที่ยวขอทานเขาเรื่อยมากระทั่งอายุยี่สิบสี่ วันหนึ่งก็มาถึงจังหวัดอ่างทอง ครั้นเห็นบ้านตัวเองก็จำได้ จึงเข้าไป แต่ถูกลูกๆไล่ออกมา แม้พวกเขาจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว ก็ยังทำตามที่ผมสอนไว้เมื่อสิบห้าปีก่อน ผมพยายามจะบอกเขาว่าผมเคยเป็นพ่อเขาเมื่อชาติที่แล้ว เขาก็ไม่เชื่อ บังเอิญก่อนตายผมได้ฝังสมบัติไว้ข้างวัดจำนวนหนึ่ง เพราะคิดว่าเกิดผมแก่แล้วลูกๆไม่เลี้ยงดู จะได้ไปขุดสมบัติที่ฝังไว้มาขายกิน ผมก็เลยบอกลูกๆว่าให้พาไปขุดสมบัติที่ผมฝังไว้ข้างวัด ตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อ แต่ลูกชายคนโตพูดขึ้นว่า ลองดูก็ได้ ถ้าไม่เจอมึงถูกเตะแน่ ผมก็ใจไม่ดี เกิดใครแอบไปขุดเสียก่อนผมคงถูกลูกชายเตะแน่ แต่ในเมื่อผมต้องการให้พวกเขายอมรับว่าผมเป็นพ่อก็เลยต้องพาไป โชคดีที่ขุดแล้วเจอ ผมฝังทองไว้ห้าบาท เป็นสร้อยหนักสองบาทสองเส้น หนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น ผมคิดว่าลูกๆเขาคงจะยอมรับว่าผมเป็นพ่อและยอมให้อยู่กับเขา จะได้เลิกเป็นขอทานเสียที แต่ผิดคาดครับ เด็กหนุ่มหยุดเล่า และก็เริ่มร้องไห้ น้ำตาแห่งความลันทดไหลรินลงมาอาบแก้ม ท่านพระครูปล่อยให้เขาร้องจนเป็นที่พอใจแล้ว จึงถามขึ้น พวกเขาไม่ยอมรับว่าหนูเป็นพ่อใช่ไหม ครับ พอขุดได้สมบัติลูกชายคนโตก็พูดกับผมว่า มึงพากูมาขุดสมบัติของพ่อกู กูก็จะให้ส่วนแบ่งมึง เอานี่มึงเอาทองไปหนึ่งบาท ที่เหลือเป็นของกู เขาส่งสายสร้อยหนึ่งบาทให้ผม แล้วพากันขับไล่สายส่ง บอกว่าเรื่องอะไร จะเอาเด็กขอทานมาเป็นพ่อ พ่อเขาเป็นเศรษฐีไม่ใช่ขอทาน เพราะอย่างนี้แหละครับ ผมจึงดั้นด้นมาหาท่าน เพื่อจะเล่าให้ท่านฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ผมเชื่อแล้วครับว่าบุญทานมีจริง และผมก็ขอถวายทองหนักหนึ่งบาทแก่ท่าน เอาเก็บไว้เถอะ มาถวายอาตมาทำไม ผมอยากได้บุญครับ ชาติหน้าผมจะได้ไม่ต้องเกิดเป็นขอทานอีก ขอให้ผมได้ทำบุญสักครั้งในชีวิตเถอะครับ และหนูจะไปไหนล่ะ อยู่ด้วยกันที่นี่ไปดีหรือ จะเป็นลูกศิษย์ให้อาตมาได้ใช้สอย หรือจะบวชเณรก็ได้ เอาอย่างไหนล่ะ ไม่เอาทั้งสองอย่างครับ ขอบพระคุณ ผมขอใช้กรรมให้หมด ผมรู้ว่าชีวิตของผมเหลือน้อยเต็มที ออกจากที่นี่ผมจะไปขอทานที่พุทธบาท จะอยู่และตายที่นั่น ชาติหน้าจะไม่ขอเกิดมาเป็นขอทานอีก ท่านรับไว้เถอะครับ ผมจะขอลา ฝากความคิดถึงไปยังทิดพองด้วย เขาถวายสร้อยคอหนักหนึ่งบาทนั้น ซึ่งท่านพระครูจำใจต้องรับด้วย รู้ว่าอีกไม่นาน เขาจะต้องจากโลกนี้ไป เขาจะไปตายที่พระพุทธบาทดังที่พูดไว้ ผมโชคดีจังเลยนะครับหลวงพ่อ มาสองวันได้สองเรื่อง แล้วพรุ่งนี้เราไปท่าตะโกกันนะครับ นายวิโก้พูดขึ้นหลังจากที่เด็กหนุ่มลาท่านพระครูไปแล้ว แม้ท่านจะให้เขาอยู่กินข้าวก่อน เขาก็ไม่ยอม ตกลงน่าเสียดายที่แม่สะอิ่งแกตายไปแล้ว แต่ตาบุญกับเมียใหม่ยังอยู่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแกด้วยนะ ครับ มีทั้งเสียง ทั้งภาพแบบนี้ ทำให้การวิจัยของผมน่าเชื่อถือมากขึ้น ที่สำคัญคือหลวงพ่อเป็นที่ปรึกษา หลวงพ่อช่างเมตตาผมเหลือเกิน ชายหนุ่มกล่าวด้วยสำนึกในบุญคุณของท่านพระครูผู้เป็นอุปัชฌายาจารย์ตน